นี่คุณผิด คุณยังมาพูดอย่างนี้อีกเหรอ
มึงคิดว่ามึงมีมือมีตีนคนเดียวใช่ไหม เดี๋ยวมึงเจอกู
เย้ หนูดีใจจังเลย นานมากเลยที่หนูยังไม่ได้มาเที่ยวกับพ่อแม่
พ่อก็ดีใจเหมือนกันลูก
ค่ะ
นานแล้วไม่ได้เที่ยวกับครอบครัวเนาะ
ค่ะ
พ่อระวัง
โอ้ย ทำไมต้องมาเจอคนขับรถช่วยๆอย่างนี้ด้วยวะ แบบนี้มันต้องเจอสั่งสอน
พ่อพ่อ อย่าทำอย่างนั้นพ่อพ่อ
เฮ้ย มึงขับรถไงวะ ลงมาเคลียร์เดี๋ยวนี้เลย นี่คุณขับรถยังไงมาชนรถผมอ่ะ
ไอ้นี่มันทางร่วมแยก คุณขับรถยังไง ชะลอหน่อยสิ
นี่คุณผิด คุณยังมาพูดอย่างนี้อีกเหรอ
มึงคิดว่ามึงมีมือมีตีนคนเดียวใช่ไหม เดี๋ยวมึงเจอกู
พ่อ พ่อ พ่อ
พ่อเป็นไร
พ่อไม่เป็นไร อีเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ธัญญาเป็นไรเปล่าลูก
หนูไม่เป็นอะไรค่ะพ่อ
ไม่เป็นไรก็ดีละ เดี๋ยวพ่อไปดูเขาก่อนนะ
อ๋อค่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
คุณครับ คุณเจ็บตรงไหนไหมครับ
อ๋อ ผมไม่เป็นไรครับ แล้วพี่เป็นไรไหมครับ
อ๋อ ผมก็ไม่เป็นไรครับ ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ พอดีโค้งเนี้ยมันเป็นจุดบอด ผมมองไม่เห็นจริงๆครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมต่างหากล่ะที่ต้องขอโทษพี่ เพราะว่าผมไม่ชินทาง ผมก็เลยไม่ทันได้ระวังครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะ อุบัติเหตุไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้น
งั้นผมเรียกประกันให้นะครับ
ครับผม
พ่อไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
พ่อไม่เป็นไร ธัญญาเป็นไรไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
อีไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณลูกค้าครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือใบเคลมของเรานะครับ มีอายุการใช้งาน1 ปี ถ้าหากลูกค้าสะดวกเมื่อไหร่ก็นำรถเข้าอู่ในเครือของเราได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากมากครับ
ลูกค้าลองตรวจเช็คดูนะครับ
ครับผม โอเคครับ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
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 ผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้ทุกคนต้องเสียเวลา ตัวเล็กคงหิวแล้วสิ เดี๋ยวน้าเอาขนมไปให้กินระหว่างทางนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอตัวนะครับ
ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ โอ้ย มีเรื่องเยอะแยะแต่เช้า เออ ว่าแต่เราจะไปไหนกันเนี่ยลูก
ดอยอินทนนท์ค่ะ
เอ้าเหรอ เย้ ไปกัน